สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะฮะ ตู้ปลาไฟดูด
My name is Aida.
อ่ะอันนี้ตู้ปอมนะ ทุกคนจะเห็น เอ๊ะทำไมน้ำขุ่นจังเลยนะครับ เนี่ยน้ำขุ่นๆเลย เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันมีเหตุนะครับ ไอ้ปลาแดงตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ย มันวิ่งปั๊บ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 มันเคยเป็นอยู่ตัวหนึ่งกับกับตัวอื่นนะครับ ผมก็นึกว่าเอ๊ะไปดูในเว็บเขาบอกว่าเป็นปรสิตหรือเปล่าอะไรเนี่ยก็ใส่ยาไป มันก็หายเงียบไปนะครับ ตัวอื่นไม่ตัวอื่นตัวนั้นที่ตัวที่เป็นรู้สึกเป็นตัวลายมั้งหายไปแล้ว วันนี้เป็นไงตัวแดงตัวนี้ ก็เลยข้องใจนะครับ ว่าเอ๊ะหรือว่าไฟดูดหรือเปล่าไฟรั่วหรือเปล่านะครับ ตู้เราจะมีปั๊มน้ำนะครับ มีฮีตเตอร์ ปั๊มลม ปั๊มลมมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะครับ มันอยู่ข้างบนไม่เกี่ยว ที่จุ่มน้ำอยู่มีฮีตเตอร์กับปั๊มน้ำนะครับ ลองเปิดฮีตเตอร์ก่อนนะเนี่ยตอนเนี้ยตอนนี้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยฮีตเตอร์เสียบอยู่นะครับ ตอนนี้ฮีตเตอร์ฮีตเตอร์เสียบอยู่ ปั๊มน้ำไม่เปิดนะครับ ไม่เปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ น้ำมันก็เลยขุ่นนะครับ ไม่เปิดปั๊มน้ำเมื่อคืนนึงเนี่ยเมื่อคืนไม่ได้กรองนะครับ ดูนี่ครับมิเตอร์วัดไฟนะครับ จิ้มลงไปนะจิ้มลงไปผมให้มันชัดๆหน่อยนี่ผมจิ้มลงไปแล้วนะ อันนี้ฮีตเตอร์ฮีตเตอร์เสียบอยู่นะ ไม่มีอะไรแดงนะครับ ตรงนี้จะมีไฟแดงอยู่ เดี๋ยวผมเปิดปั๊มน้ำให้ดู อ่ะ ปั๊มน้ำเปิดแล้ว จิ้มไป เห็นไหมทุกคน นี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ดู ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นเลยเห็นไหมครับ ปั๊มน้ำอ่ะ ไฟมันรั่วนะครับ แต่มันไม่ได้รั่วจนดูดผมได้นะครับ ดูนี่ มือจุ่มไปเนี่ย เห็นไหม ไม่ดูดผมนะ ไม่ดูด เนี่ย แต่วัดไฟมันออกนะครับ แสดงว่ารั่วโวลต์น้อย และอาจจะไปช็อตกับตัวนั้นนะครับ ดูนะ เห็นไหมเนี่ยอ่า อ่าทำไมหายแยะเนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวก็รั่ว เดี๋ยวก็ไม่รั่วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อันตรายครับผมต้องปิดก่อนนะครับ อันตรายต่อปลาต่อคนด้วยนี่ครับ ปั๊มน้ำนะครับนี่ปั๊มน้ำนะครับ เมื่อคืนวัดรั่วตลอด ผมก็เลยปิด ปิดมันไง ยอมปิดทิ้งไว้คืนนึง ตอนเช้าจะออกมาเคลียร์นะครับ จะว่าเปลี่ยนปั๊มน้ำอะไรไปนะอ่ะเมื่อกี้ไม่ขึ้น ตอนนี้ปิดปั๊มน้ำแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ขึ้น ปิดเปิดปั๊มน้ำใหม่ อ่ะหายแล้ว นี่แหละอันตรายเห็นไหมเมื่อคืนจิ้มขึ้นตลอดเลย ตอนนี้อ่ะเมื่อกี้ปิดแล้วตอนนี้หาย ผมไม่เอาแล้วนะครับมันดูด <laughs> มัน spark กับปลานะครับเดี๋ยวผมหาปั๊มน้ำมาเปลี่ยนโอเค เดี๋ยวไปหาปั๊มเปลี่ยนก่อน ไงทุกคน นี่ไง มา มาอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว เห็นไหมมัน รั่วๆไม่รั่วไม่รั่วมานี่อันนี้คือนี่รั่วไม่รั่วดู ปึ๊บนี่ขึ้นเลยเนี่ย อ่ะปรับให้มันมืดจะเห็นชัด เห็นไหมครับนี่ ไม่ดีไม่ดีเปลี่ยนดีกว่า อันนี้ผมไปหาปั๊ม เก่ามาอีกตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนดู นะครับตอนนี้โซโบ สามพันลิตร นะฮะ ลองดูก่อนเดี๋ยวลองเสียบดูก่อนว่ารั่วหรือเปล่า อ่ะตอนนี้ผมเสียบ ปั๊มตัวนี้แล้วนะครับ ลองวัดไฟดู ไหนนี่ ไม่ขึ้นเลย ครับไม่แดงเรื่อยๆ ครับนี่ อ่ะปั๊มนี่ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชุด skimmer เปลี่ยนปั๊มใส่เข้าไป เดี๋ยวอีกเดี๋ยววัดตัว นี้อีกทีดีกว่ามา อันนี้ตัวเก่าเสียบแล้วมา บับก็ให้ เห็นไหม ขึ้นเลยเนี่ย ปึ๊บ ปิดไฟดีกว่า เอ้ยเห็นเห็นเลยครับตัวเก่า ปึ๊บ เลยฮะ พอเปลี่ยน สรุปว่าปั๊มที่ผมมีนะครับ มันมันใช้ได้แหละปั๊มแต่มันใส่ไม่พอดีกับชุด skimmer เดิม นะครับก็เลยมาซื้อใหม่ดีกว่านะครับ นี่ที่น่าจะรู้จักสองนะครับวันนี้วันอังคารนะยังมีร้านเปิดอยู่นะครับร้าน เค เค เนี่ย ครับเดี๋ยวเราไปซื้อปั๊มโซโบ ดับเบิลยู พี สองห้าห้าศูนย์กัน จะได้ใส่ถังเดิมได้เลยครับ โอเคครับเราไม่มีโซโบนะ ร้านก็แนะนำตัวนี้โซนิกนะครับมิติหน้าเท่ากันแล้วเราไปใส่กับชุด skimmer เราได้ นะครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปดีกว่า นะครับ โอเค นี่ครับร้านก็มีปั๊มเพียบเลยนะนี่เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวัน เค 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 อ่ะ test ให้ด้วย อ่ะอ่ะ โอเค ครับ อ่ะ test ให้เรียบร้อยนะครับ เค เค Fish Shop หน้าเตียวจักรสองเมนนะครับย้ำมาเปิดทุกวันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนกัน ปลาเขาก็มีครับนะ ปลาเล็กๆเนี่ย ออสการ์ ซูมให้ นี่ เสือเยอรมัน หางนกยุง นะครับ ปลาก็เริ่มมาลงเรื่อยๆนะครับ นี่เราจากวันจันทร์ถึงพุธก็ปิดนะครับประตูนะครับ เราร้านนี้เปิดตลอด โอเค ครับ ไป ร้อยแล้วครับนี่ เค เค Fish Shop นะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะเรา ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนปั๊มกัน <coughs> อ่ะ แล้วลองมาดูที่ว่ามันเข้ากับของเดิมได้ไหม นี่คือตัวเดิม โซโบ นะครับเขาบอกว่าโซโบตัวเนี้ยวัตต์มันไม่เต็มปั๊มไม่เต็ม เขาบอกมันแรงเท่ากับ สองพัน วัตต์โซนิกเราเนี่ยซื้อมาเนี่ยมันเขียน สองพัน วัตต์ เขาบอกว่าเป็นวัตต์เป็นเอ้ย สองพัน ลิตรลิตรเต็มโซโบมันเขียน สองพันแปดร้อย ลิตร สามสิบห้า วัตต์โซนิกจะเขียน สองพัน ลิตรนะครับ สามสิบถึงสามสิบสอง วัตต์ นะครับวัตต์น้อยกว่า เนี่ยปากหน้าเท่ากัน อ่าปากเท่ากันแหละ เข้ากับปั๊มได้ โหแต่ฟิตน้อยไปหน่อยอ่ะ อันนี้ฟิตกว่าของโซโบฟิตกว่า โอ้โหเหมือนเล็กกว่ากันนิดนึงอ่ะ เห็นไหมหลวมอ่ะ หลวมไปหน่อย นะครับ ไม่รู้เอาหัว ไอโซโบนี่มาเข้าได้เปล่า ลองถอดก่อนนี่ นี่ใบพัดของมัน อันนี้หัวของโซโบแน่นปึ๊ก เข้ากันได้ไหม เออเข้ากันได้อ่ะ เอาหัวโซโบใส่แทนได้ไหม ทำงานได้น่าจะได้นะ อ่ะเราก็เปลี่ยนหัวของ ตัวโซโบใส่เข้าไป แล้วเอาอันนี้ไปเสียบ ลองดูดิ ว่ารั่วอีกเปล่า ลองดู อ่ะตอนนี้ลองปั๊มใหม่เข้าไปแล้วครับโซนิกนะครับเปิดแล้วทำงานแล้วนะครับ ลองวัดไฟดู จิ้มเข้าไป ไม่มี ครับ ไม่ไม่ ไม่รั่วอ่าไม่รั่วเราเปลี่ยนได้ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน อ่านี่อีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้ได้ทิปจากน้องคนขายมานะ เขาบอกแกนใบพัดอ่ะมันควรต้องล้างมากนะครับเพราะว่า เมือกปลามันเข้าไปอยู่ข้างในทำให้ระบบแม่เหล็กมีปัญหาเวลาหมุนสตาร์ทเนี่ยมันหมุนไม่ได้มันจะช็อตง่าย นะครับแต่ของเรามันหมุนอยู่นะแต่ไฟมันรั่ว อันนี้อ่ะนี่ผมดึงให้ดูของเดิม นี่ของใหม่ ครับเห็นแม่เหล็ก นะครับ เรียกมีปัญหาอะไรนะครับอ่ะแต่กลับเข้าไปก่อนอันนี้ของโซนิกอันใหม่นะครับใส่ อันนี้คือ อันโซโบที่ใช้เป็นปีแล้วนะจะดึงให้ดู ปึ๊บ ดูสิเห็นไหม โอ้โหนี่เพียบเลยเนี่ย เมือกปลานะครับพวก ขี้ปลาจะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองล้างดูนะครับ ลองล้างแต่อันนี้คือซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนแล้วแต่เปลี่ยนตัวใหม่ไปก่อนนะครับ นี่ โอเคงั้นเราก็ใช้ปั๊มของโซนิกนะครับแต่ใช้ชุดฝาของเจ้า โซโบนะครับใส่กันได้เพราะว่าฝาตัวต่อ skimmer พอดี นะครับเดี๋ยวล้างหน่อย โอเค เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ปั๊มโซนิกเข้าไปแทนนะครับต่อ skimmer แล้วโอเค เปิดกัน อืม โอเคครับ เปิดปั๊มแล้วลองวัดไฟดู จุ่มเข้าไปเลยนะ ไม่มี นะครับ ไม่มี นี่ โอเคปั๊มก็ดูแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดปั๊มก่อนเดี๋ยว เปลี่ยนน้ำนะครับน้ำนี่แช่ไว้ทั้งคืนแล้ว ขุ่นคักเลย โอเคครับเปลี่ยนน้ำก่อน อ่าระหว่างนี้ก็ให้อาหารปลาทองก่อน นะครับ นี่เจ้าฟูนะครับเห็นอยู่ว่าเจ้าฟูตัวนี้เชื่องนะ ที่เรียกมาที่มือได้นะครับ รอกินอาหารแล้ว แต่ก่อนตู้นี้มีสักสิบตัวได้มั้งตอนนี้เหลือสี่ห้าตัวครับที่เหลือไปลงบ่อแล้ว นะครับผมโอเคไป ให้อาหารปลาเคาะหน่อยครับมันจะได้ รู้เอ้ดู ดูโอ้โหเป็นไง เนี่ย อือหืออือหือเวลากินเนี่ยสู้ตายนะครับ อ่าอันนี้ถ่ายให้ดูอีกทีครับระหว่างรอถ่ายน้ำตู้นู้นอยู่อันนี้บอกปิดประสานนะครับมีคลิปอยู่แล้ววิธีการทำนะครับนี่ นี่เจ้าปลาทองครับ มีบิวกินซะเยอะนะตอนนี้นะครับ บิวกินกับธรรมสบะอยู่บ้านนะครับ นี่กำลัง รดน้ำอยู่ ดูไปเพลินๆ
Two hours later.
อันนี้ครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่น้ำใสแล้วเนี่ย ใสๆเลยนะครับ เอาเรียบร้อยครับ เปลี่ยนปั๊มนะครับแล้วก็ให้น้ำมันเซ็ตตัวครับนี่ลองวัดไฟดู อ่าไม่ขึ้นแล้ว นะครับ ไม่มี โฟกัสหน่อย อ่านี่ครับ ไม่มีนะฮะ ไม่มีไฟรั่ว นะครับ ก็ใช้นี่แหละครับ ตัววัดไฟ นะครับ ลองดูครับเผื่อใครไฟรั่วตู้นะครับ รั่วอ่อนๆนะนะครับลองเปลี่ยนปั๊มดูไม่ก็เอาปั๊มมาถอดล้างแกนดูนะครับ โอเคครับจบคลิปแค่นี้แหละครับคลิปนี้ประโยชน์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมช่องนี้เลยช่องลูกสาวนะครับด้าจ๋า Channel นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับนี่ แดงตัวนี้สวย ครับ ตัวนี้ก็สวยข้างหลังนี่ดี แดงแดงดีโอเคไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณรับชมครับสวัสดีครับ
เอ้าไอ้ด้าหายไปไหนเนี่ย
ว้า
โอ้โหเอ้าปิดเทปก่อนเร็ว
อย่าลืมส่งข่าวท้ายกดไลค์กดแชร์ให้ด้าจ๋าแชนแนลด้วยนะบ๊ายบาย
อืม
My name is Ida.